สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ มาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 ซึ่งในนัดต่อไปสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ ไทยจะพบกับเยอรมนีนะครับ ซึ่งเรามาดูสถิติล่าสุด 6 ครั้งที่มีการพบกันระหว่างไทยกับเยอรมันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับแฟนลูกยางเยอรมันนะครับหวั่นเรื่องของสกิลเทพสาวไทยนะครับมาดูคอมเมนต์แอดมินจะเล่าให้ฟังนะครับ มือเซตโหดบอลเร็วพิฆาตนะครับ หลายชาติเขาบอกแบบนั้น มาดูตารางคะแนนเนชั่นลีก 2023 ของเยอรมันแล้วก็ของไทยด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปดูผลงานของวอลเลย์บอลหญิงเยอรมันแล้วก็ไทยนะครับ ที่เนชั่นลีก 2023 จบไปแล้วสัปดาห์แรกที่ผ่านมานะครับสำหรับของเยอรมันเนี่ยนะครับ รอบแรก เขาเจอกับเนเธอร์แลนด์ชนะ 3-1 เซตนะครับด้วยสกอร์ 25-21 25-22 20-25 และ 25-22 ส่วนนัดที่ 2 นะครับ แมตช์ที่ 2 เนี่ยเขาชนะโครเอเชียนะครับ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-18 25-23 และ 25-23 แมตช์ที่ 3 นะครับ เยอรมันแพ้จีนนะครับด้วยสกอร์ 25-19 25-20 และ 25-22 แล้วก็แมตช์สุดท้ายของสัปดาห์แรกที่ผ่านมานะครับ เยอรมันชนะบัลแกเรีย 3-2 เซต ด้วยสกอร์ 18-25 25-20 23-25 26-24 และ 15-10 นะครับ แล้วก็จะพบกับไทยเนี่ยนะครับในวันที่ 15 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ นี่ก็เป็นผลงานนะครับของเยอรมัน ส่วนของทีมชาติไทยสาวไทยเรานะครับ นัดแรกนะครับในเนชั่นลีกเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมเราเจอกับอิตาลีนะครับ เราแพ้อิตาลีไป 3-2 เซตด้วยสกอร์ 24-26 25-17 27-29 30-28 และ 15-11 นัดที่ 2 นะครับ ไทยชนะแคนาดาครับ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-17 26-24 และ 25-21 แมตช์ที่ 3 นะครับ ไทยแพ้โปแลนด์ ด้วยสกอร์ 20-25 16-25 และ 15-25 อันนี้เป็น 3-0 เซตนะครับ ไทยแพ้โปแลนด์ แล้วก็ แมตช์สุดท้ายนะครับของสัปดาห์ที่ผ่านมาของทีมชาติไทยพบกับเกาหลีใต้ ไทยชนะ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-17 28-26 และ 25-21 ในวันที่ 15 พบกับเยอรมนีนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานนะครับผลงานของทั้ง 2 ทีมชาติก็คือเยอรมันกับไทยนะครับที่แข่งขันเนชั่นลีก ปี 2023 นี้นะครับในสัปดาห์แรกที่ผ่านมานะครับสำหรับเยอรมนีตอนนี้รั้งอันดับที่ 7 นะครับมี 8 คะแนน ของไทยเรานะครับรั้งอันดับที่ 8 มี 7 คะแนน สูสีกันมากนะครับสำหรับคะแนนแล้วก็รั้งอันดับนะครับในการแข่งขันเนชั่นลีกในครั้งนี้นะครับทีนี้นะครับมาดูสถิติครับ มาดูสถิติกันนะครับสำหรับ เยอรมันกับไทยนะครับว่าเป็นอย่างไรที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับเอาสถิติทั้งหมดคือ6แมตช์เลยนะครับ สำหรับสถิตินะครับ6แมตช์นะครับครั้งหลังล่าสุดเนี่ยไล่มาตั้งแต่ ปี 2016 นะครับ วันที่ 12 เมษายน 2016 ไทยชนะเยอรมัน 3-1 เซตนะครับอันนี้เป็นการแข่งขัน World กลางปีนะครับ แล้วก็ ปี 2017 นะครับ 8 กรกฎาคม 2017 ไทยแพ้เยอรมัน 1-3 เซตนะครับ เป็นการแข่งขัน มองเทอร์มาสเตอร์นะครับ อันนี้ แมตช์ต่อมาเป็นปี 2018 วันที่ 30 พฤษภาคม 2018 ทีมชาติไทยแพ้เยอรมนี 2-3 เซต นี่เป็นเนชั่นลีกปี 2018 นะครับ แล้วก็นัดต่อมานะครับ ปี 2019 ไทยชนะเยอรมนี 3-0 เซตเป็นเนชั่นลีกปี 2019 นัดต่อมาครับปี 2021 วันที่ 12 มิถุนายน 2021 ไทยชนะเยอรมนี 3-1 เซตนะครับเนชั่นลีก 2021 แล้วก็ต่อมานะครับ รอบล่าสุดปี 2022 ชิงแชมป์โลกนะครับ ไทยแพ้ให้กับเยอรมนี 1-3 เซตนะครับด้วยสกอร์ 19-25 22-25 25-18 แล้วก็ 23-25 สรุปนะครับก็คือ ไทยชนะเยอรมนี 3 แล้วก็แพ้ 3 ถือได้ว่าสูสีมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราดูสถิติทีนี้นะครับอันดับโลกตอนนี้นะครับสำหรับเยอรมันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่อันดับ 12 ของโลกนะครับแล้วก็ตอนนี้ไทยอยู่ที่อันดับ 15 ของโลกก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเกมนี้ ไทยเรานะครับก็น่าจะสามารถพิชิตเยอรมันได้นะถ้าเกิดว่าเรามอง จากการเล่นนะครับ ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ทั้งนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับ แต่ว่าความมั่นใจนะครับพี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับก็เทใจให้กับสาวไทยคว้าชัยให้ได้นะครับในนัดที่จะแข่งกับเยอรมันในวันที่ 15 มิถุนายนนะครับเวลาตี 3นะครับประมาณตี 3:30 นะครับเป็นคืนของวันที่ 14 แต่เวลาเป็นของวันที่ 15 นะครับตี 3:30 นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ทีนี้นะครับแอดมินมาเล่ารายละเอียดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการ on the tour ของแอดมินนะครับซึ่งไปอ่านคอมเมนต์มานะครับก็จะมีทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มีภาษาเยอรมันด้วยนะครับถามว่าอ่านออกไหมภาษาอังกฤษพอได้บ้างนะภาษาจีนภาษาเยอรมันอ่านไม่ออกนะครับต้องไปแปล Google ภาษาอังกฤษก็ต้องแปล Google เหมือนกันนะครับทีนี้นะครับ ความน่าสนใจเนี่ยนะครับไปเจอคลิป ใน Volleyball World นะครับ ที่เป็นทีมชาติไทยแข่งกับแคนาดาโดยที่ทีมชาติไทยเนี่ยชนะแคนาดาไปตั้ง3-0 เซตใช่ไหมครับทีนี้ก็จะมีกลุ่มนะครับ ทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษา เยอรมันนะครับมาคอมเมนต์น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า ทีมสาวไทยเนี่ยตอนนี้เหมือนกับประมาณว่าประมาทไม่ได้เลยเพราะว่าเรื่องของ skill การเล่นบอลเร็วเรื่องของการหาพื้นที่ทำคะแนนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับถึงคนยุโรปเนี่ยนะครับจะได้เปรียบเรื่องความสูงแต่ว่าสาวไทยก็สู้ได้เต็มที่นะครับเขาคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับและก็มีแมตช์สุดท้ายเนี่ยนะครับของทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้นะครับที่ทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้ไปถึง3-0 เซตซึ่งก็จะมีคนเยอรมันบางคนเนี่ยนะครับมาคอมเมนต์ในลักษณะแบบประมาณว่า ทีมชาติไทยเนี่ยจะประมาทไม่ได้ในแมตช์ที่จะพบกับเยอรมันในสัปดาห์หน้านะครับเนื่องจากว่าทีมชาติไทยเล่นบอลเร็วได้ดีแล้วก็การเล่นเป็นทีมเวิร์กนะครับเขาแปลประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มนักวิเคราะห์นะครับซึ่งเขาจะชอบไปวิเคราะห์เป็นคอมเมนต์นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพจของต่างชาติเนี่ยนะครับคือบางทีเนี่ยนะครับความสนใจของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเนี่ยบางคนเขาก็สนใจแล้วก็เอาไปวิจารณ์นะครับในลักษณะแบบประมาณว่า ของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับถึงจะเสียเปรียบเรื่องของ ความสูงนะครับเพราะว่าเป็นคนเอเชียจะสูงไม่เท่ายุโรปแต่ว่าฟอร์มของปี 2023 เนี่ยนะครับทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นเป็นทีมเวิร์กนะครับแล้วก็ ทำผลงานได้ดีนะครับอย่างเช่นสามารถชนะแคนาดาได้ อย่างเช่นสามารถที่จะ ชนะถึง2เซตแต่ว่าแพ้อิตาลีแต่ว่าชนะ2เซตอิตาลีชนะ3เซตก็คือแพ้ไป2-3 เซตนะครับก็ทำให้ได้มีความรู้สึกว่า ถึงจะตัวเล็กกว่าตัวเตี้ยกว่า ชาวยุโรปแต่ว่าสามารถที่จะเล่นด้วยในเรื่องของทักษะนะครับคือบางคนเนี่ยเขาจะวิจารณ์ไปในลักษณะประมาณว่า ถ้าเกิดว่าความสูงเท่ากันเนี่ย ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับก็ เอาเรื่องเหมือนกันถ้าเกิดว่าจะแข่งกับทางโซนยุโรปถ้าเกิดว่าเรื่องของทีมเวิร์กทักษะ บอลเร็วนะครับการเล่นด้วยการประสานงานกันเนี่ยนะครับในระบบทีมเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทีมสาวไทยในสัปดาห์ที่1ที่ผ่านมานะครับซึ่งต่างชาติเขาเห็นเนี่ยนะครับเขาก็ให้ความสนใจนะครับก็เอาไปวิจารณ์กันคอมเมนต์กันนะครับอันนี้แอดมินไปล่อง ท่องโลกอินเทอร์เน็ตมานะครับท่องโลกโซเชียลมาที่เป็นเพจนะครับอย่างเช่นของเพจ Volleyball World เนี่ยนะครับที่เป็นคลิป สาวไทยแข่งไม่ว่าจะแข่งกับแคนาดาแข่งกับอิตาลีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแข่งกับโปแลนด์นะครับแข่งกับ เกาหลีใต้นะครับถ้าเป็นแมตช์ของโปแลนด์เนี่ยนะครับคอมเมนต์ ค่อนข้างเยอะบอกว่าเราเสียเปรียบเรื่องของความสูงนะครับแล้วโปแลนด์เนี่ยนะครับเขาก็ เล่นกันเป็นทีมเวิร์กมากณเวลานี้ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับในส่วนของ คอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ทีนี้นะครับ ที่เขาบอกว่ากลัว skill สาวไทยเนี่ยนะครับก็คือเขาดูแมตช์ของเกาหลีใต้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นแมตช์จากแคนาดาด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ที่มันเด่นๆนะก็คือแมตช์จากเกาหลีใต้นะครับก็คือ แมตช์ที่พรพันธ์เนี่ยนะครับใช้มือเดียวเซต นะครับ เซตไปให้พิมพิชยาตบ แล้วก็ฝังเลยลงไปเลยนะครับซึ่งการเซตเนี่ยนะครับคือเซตมือเดียวแล้วตั้งไปได้พอดิบพอดีเลยนะครับในการที่จะขึ้นตบเนี่ยนะครับก็คือมันก็เป็นแต้มอันนี้เป็น skill เทพนะครับบางทีเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งอาจจะบล็อกไม่ทันนะครับแล้วก็อย่างลูกหนึ่งนะครับของทัดดาว ที่เป็นลูกเล่นแบบเร็วเลยนะครับก็คือเป็นเหมือนกับลูกล้นมานะครับ แล้ว ทัดดาวก็หาพื้นที่ทำแต้มเลย แล้วก็อาจจะเป็นบอลเร็วด้วยนะครับทัดดาวเขาจะถนัดแนวนี้เลยนะครับบอลเร็วพิฆาตเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็น skill อีกอย่างหนึ่งที่ทีมทัพนักกีฬาไทยมีนะครับก็สามารถพิชิตได้ถึงเขาจะตัวสูงกว่าเรานะครับชาติใดก็ตามแหละถ้าเกิดว่ามันอยู่ในระบบที่เล่นกันแบบเป็นทีมเวิร์กแล้วมันมีจังหวะที่ทำแต้มได้อย่างเงี้ยนะครับสาวไทยก็สามารถ ทำ skill พวกนี้จนเป็นแต้มได้เหมือนกันประมาณนี้